เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินดิน ยังคนทั่วไปไม่ได้ดี เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ
ที่ทรงกฎ วิดีโอนะคะ วันนี้เราพบกับ เทพเทพค่ะ เทพเทพ
เอา
เทพแจ็ค
แงกไปดิ
วิดีโอวิดีโอ
วิดีโอ
เอาละครับส่องแจ็คส่องแจ็คเดี๋ยวค่อยมาถ่ายกัน ตอนนี้ หกโมงสี่สิบนาที เราอยู่กันที่ ปาจีแล้วค่ะ เอ๊ะ ไม่ใช่ ใช่ไหมเออใกล้ถึงปาจีละ แวะกินข้าวกันนะคะแล้วก็เข้าห้องน้ำ อืมถ่ายคลิปอยู่เลย มากี่คัน
มาแค่เพื่อนสองคนแล้วทำไมวันนี้ใส่ชุดนี้ผิดชุดผิดระเบียบ
มากับเพื่อน มาเปลี่ยนเพราะว่าแวะตลอดทางใส่ชุดปั่นน่าจะ
อ๋อ เดี๋ยวปั่นเดี๋ยวปั่นเหมือนกันใช่ไหม
ปั่นค่ะ ก็เลยนัดกันเจ็ดโมงครึ่งแต่เนี่ยหนูมาช้าเดี๋ยวเจอกันไปถึงไหน
อ่า เดี๋ยวถ้าดูถ้าเขาเขียวถ้าไม่เปียกก็จะขึ้น แต่ถ้าเปียกก็อาจจะไม่ขึ้น
อ๋อ หนูก็วางแผนว่าขึ้นลงสองรอบ
โอเค เจอกันครับ
ได้ค่ะพี่ ร้านกาแฟเนินหอมครับเจ็ดโมงเก้านาที ฝนตกไปอย่างชุ่มฉ่ำ เปียกปอนกันหมดเลยครับผม โอเค นักปั่นเยอะมากอะ่ะ วันนี้รถเต็มเลย เป็นชุดกันค่ะ ไปกันค่ะ ลุย
ยังไงครับวันนี้แผน
พงมาแล้วถ่ายรูปรวมก่อน
ยังไม่หายไข้โอ้
เรียกมาถ่ายรูป
ผมไม่มีแผลอะไรทั้งนั้นวันนี้
เรียกมาถ่ายรูปให้หน่อย
แล้วมาไงเนี่ย ขับรถมาสิ
ขับรถมา
วันนี้ดอกแดกดอกแดกดอกแดกขึ้น
มา
เกอยู่
อ่า
เอามาทางนี้ไหม
พะเยานี่ ไปทำอะไร
ให้พี่พรถ่ายให้ก่อน
เจอกันนะครับผม เอาไม่รอเหรอ ใครรวม
ใครรวม
นี่ไงก็ร้อยยี่สิบ
เออ พี่โอรวม
สี่สามสิบสองก็ร้อยยี่สิบพอดี
เราถือเยอะสุดแล้วเราก็ต้องรวม
อ๋อให้เลย ให้ทำไม เอาไปยี่สิบ ให้เลย
เหรียญจะเอามาทำไมวะ
ก็ให้เขาดิเรามาทำเวลากันนะคะ กับเนินหอม แยกสามแยกเขาเขียว สามสิบโลนะคะ ขึ้นขึ้นไปสามสิบโลไปกันครับผม สองร้อยสี่สิบบาทครับผมเพื่อนๆไปกันโน่นแล้ว
หลังน้ำมูกเหนื่อยแล้ว
ขาล้อขาไม่ขาดเดียนไม่กระแดะ
แต่ละคน
ภาพไม่บิด
ล้อขาไม่กระแดะ
ไม่ก็แดก
ไหนโยพงไปแล้วเหรอ
แต่
นู่นไง
ปั่นเขารอบขาด้วย
เนี่ยจะได้มากดพร้อมกันจะได้ไปพร้อมกัน
ปั่นเขารอบขาไม่เท่าไหร่แล้ว
หัวใจเต้นแรง
ไม่นอนหลับนอนนอนนี่
กินกาแฟมาสามหม้อไม่แรงได้ไงวะ
เอาพงเรียนหน่อย
น้อยก็น้อย
เอาโซ่ตกแล้ว
นอนสองชั่วโมง
ไม่ทันไหน
ใครวะ
นี่
แป๊บหนึ่งตั้งหลังอานก่อน
ไม่พี่แจ็คเขารอบขาไม่ทำงาน
ตั้งหลักอานก็มาเอา
ฮะ
เอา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 ให้พร้อมเอาให้พร้อม
ตั้งหลังอาน
อะไรหลักอานะ
เปลี่ยนอานใหม่
อ๋อยังไม่เข้า
อ่าน
เหมือนมันเตี้ย
เอา
อ๋อ
อานเก่าไม่หักถึงว่ามันปวดตูด
เอาหนึ่ง
เออ
ดูไม่สดชื่นเลย
หนึ่งสองสาม หนึ่งเอา หนึ่งสองสาม เออ
เซลฟี่ดิ
อย่างนี้แหละละเกะละกะอย่างนี้แหละมา
เดี๋ยวรอพง
อืม
เอาหายพง
เอาให้ดีเอาให้ดี
แจ็ค
มาร์คเมิร์กไว้
ขอนหายโอ้บัง
ก่อนหาย พง
โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเรากดไม้พร้อมกันกันที่เจ็ดโมงสี่สิบหกนาทีนะคะ
เจ็ดโมงสี่สิบหกนะ
เรากำลังทำเวลากันนะคะกับรอบแรกอ่ะทุกคน ขอเสียงหน่อยค่ะซอยห้าอิวใครทำคะแนนดีได้เบียร์ไปฟรี วันนี้ <laughs> ไล่ใครไล่ใครกับพี่แจ็คไปลุย สี่สิบหกนาที
เจ็ดโมงสี่สิบหกนะ
เรากำลังทำเวลากันนะคะกับรอบแรกอ่ะทุกคน ขอเสียงหน่อยค่ะซอยห้า ใครทำคะแนนดีได้เบียร์ไปฟรี วันนี้
ดูทรงไม่ได้
ไล่ใครไล่ใครกับพี่แจ็คไปลุย
ไป
กดไปแล้วอ่ะ
เอามันก็ตั้งของมันอยู่แล้ว
อันนี้เราคือสตาร์ท
เออไปไปไป ไม่เป็นไร ใจเย็นๆอย่าวู่วามอย่าวู่วาม สวัสดีครับ
แดงมันเป็นนักสู้ที่ดูของแคล้วปาดเปรียวและไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่งมันมีรถเครื่องที่คอยวิ่งแซง คัน ดีในจังหวะหนึ่ง
เพิ่งผ่านมาสองกิโล
เออ
ถอดใจ
รอบขาหัวใจ ให้ balance ไม่จำเป็นต้องซอยยิกยิก สุดยอด สุดยอด <laughs> ครับ แจ๋ว แจ๋ว
อ่า เราขึ้นมาจากฝั่งเนินหอมกันที่เจ็ดโมง เจ็ดโมงเท่าไหร่วะ เจ็ดโมง เจ็ดโมงสี่สิบหกนาที เราก็มาถึงตรงนี้กัน
ถ้ามาระบายความร้อนไม่ทันนะร้อน
เก้าโมง เก้าโมงครึ่งนะคะ ก็ใช้เวลากันควันนะ ใช้ชั่วโมง ชั่วโมงสามสิบสามรอบแรกไป หนึ่งชั่วโมงสามสิบสาม โปน อ๋อ โปต้องรอกดก่อน แล้วค่อยสรุป
ไม่ได้ดูเลย
เออ น้ำตาจะไหล สามสิบโล หนึ่ง หนึ่งชั่วโมงสามสิบสามนาที
พอถึงตรงนั้นเสียจังหวะเลย
โอ้ยสุดยอด
อันนี้
เดี๋ยวค่อยจัดทีเดียว
ทีเดียว
หยิบหยิบกันมา น้ำปงน้ำเปล่า
โอ้แก้วเหรอน้ำเติมน้ำหน่อยไหม
เห็นหลังแวบ
แป๊บเดียวติดช้างแล้ว
เออ นึกว่าแกจอดถ่ายรูปช้าง
ไม่หนี
นี่ครับสมาชิก
เห็นกำลังตักรอกันอยู่
เก่งมากเลยครับ อ้าวชนกระป๋องหน่อย นี่ โอ้ มาด้วยกันดีๆ ตีเราหน้าเส้น
ๆเหรอ
เออ
ร้อยเมตรสุดท้ายด้วย
ช ชนะไป ของพี่แจ็คมาหน้าเท่าไหร่คะ
ฮะ
หน้าเท่าไหร่คะ
หน้าห้าสอง
หลัง
สามสี่
สามสี่ พี่แจ็คอะคะ หน้าเท่าไหร่คะ
สามหกยี่แปด
สามหกยี่แปด Panee สามหก เอ๊ะสามหกใช่ปะ สามหกสามสี่ พี่โปอะคะ
สามหกยี่แปดครับ
สามหกยี่แปดเท่ากับพี่แจ็ค
แต่ตามไม่ทัน
สามสิบแต่เนี่ยเรา
ก็มาถึงก่อนผม
เออทำไมมัน
กดยัง
มันไม่น่าจะหนักขนาดนั้นเลย ไม่น่าใช่นะ
ไม่น่าเธอมาถึงตั้งนานแล้ว
นี่ก็สามมาสามสิบ
ถึงเก้าโมงยี่สิบห้าก็นี่เพิ่งชั่วโมงสามสิบสี่เนี่ย
แต่เรากดอะเราหนึ่งชั่วโมงสามสิบสามนาทีพี่แจ็คหนึ่งชั่วโมงสามสิบสองนาที
ไม่รู้จ้ะ
ถ้ากดไมค์พร้อมกันนะ นาฬิกาหนึ่งชั่วโมงสามสิบสี่เนี่ย
ใช่กันอ่ะมาสัมภาษณ์กันหน่อย
เราตบอ่ะแต่รถเราไม่เดิน
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งคือใครครับเบอร์หนึ่งเป็นโปรครับรอบแรกรอบแรกเป็นโปรลิสนะครับแล้วคนที่สองคือเบอร์สองสามครับสามสี่ครับสี่ห้าห้าพงหกเพราะว่าพงยางแตก
สามสามหน้าเส้นเลย
สามหน้าเส้นปะเดี๋ยวเรารอพงแล้วเราก็จะไหลลงกันตอนนี้เก้าโมงสามสิบแปดนาทีไปพี่โอเป็นไงบ้างคะ
ชิว
สบาย เดี๋ยวเราลงไปกินข้าวข้างล่างนะครับผม ปั่นไปปรับไปครับ นี่คงปรับไปถึงภูทับเบิกก่อน <laughs> พอจะได้เข้าที่เข้าทาง จอด นี่ครับ ถึงพี่เคป่ะคะพี่แจ็ค
อ่อน
<laughs> แล้วลูกศิษย์พี่เคอะคะ
มองหน้าโอ้โคตรอ่อน
<laughs> ซอย
แสดงว่า
เร็ว
ใส่ยางแล้วปิ้นเปล่ามันหนีบอะ
ๆยืนตบมือ
ไม่ได้ไม่ได้หา
ยืนตบมือแล้ว
ยิ้มมาแล้ว
ว่าเตรียมใจมาแล้วกูเตรียมใจกูโดนอีกแล้ว
We are the champion We are the
นี่แหละเขาเรียกว่า
เป็นยังไงเป็นยังไง
เราต้องแตกทุกที่ เราต้องแตกทุกที่
The champion We are the champion ตบมือดิตบมือตบมือให้เพื่อนหน่อยเย้
เออได้ได้ได้ กดกดได้
ระเบิดเลยอ่ะพง
เออ
ระเบิด
ข้างบนไม่มีเบียร์นะปะลงเลยพงจะได้ไปกินเบียร์
มันใส่แล้วมันหนีบยางในเปล่าอ่ะ อย่าละระเบิด
ยางนอกหมดอายุ
เหรอ หน้าหรือหลังอ่ะ
หน้า
อ๋อ
ดีนะแตกก่อน
เออ
ไม่แตกตอนลงเขา
เออเออใช่
แต่ตอนขึ้น
นาทีป่ะ
แล้วนี่เติมเติมเท่าไหร่อ่ะ
ตอนแรกเติมมาเก้าสิบ
อุ้ย
อืม
ปะนี่
นี่พงเรายางมันหมด
ตรงนี้แหละแตกเนี่ย
เออเออ
อันตราย
ไม่โอเคละ
นี่
ตอนนี้เติมเท่าไหร่
เหมือนยางในเหรอพงเอ้ย
หกสิบกว่า
เออโอเคพอพอพอแค่นั้นพอ
อันตราย
อืม
ยางมันถึงเข้าไปมันออกแล้ว
อืม ค่อยๆลง
แจ๊คมันเป็นอะไรอ่ะ
AirDrop นี่มันอันนี้ไม่ได้ใช่ไหม วิดีโอ
อ่ากินน้ำกินท่าก่อน
เพื่อพงไอ้น้ำตู้เย็น
เออ
เอาไหมแจ็ค
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเอาเลย
เดินเดิน
อยู่ข้างหลังนี่
มันควรใส่ถ้าจะมองเขาอะ
มันอะไรเหงื่อมันเข้าตาแล้วมันมองไม่เห็น มองไม่เห็น แล้วทำไมต้องมาถอดเอาตอนนี้ด้วย
ไม่ชัดเจน
อ้าว
อะไร
อย่าลง
เอาเลย
ใช่แล้ว
เอา โอ้โห สุดสุด
โอเคตอนนี้ สิบโมงครึ่งนะคะ พี่โอมีอุบัติเหตุ เดี๋ยวเราปั่นขึ้นไปดูหน่อยดีกว่า มีรถพี่ใจดีนะคะเขาช่วยเหลือ
มายังไงอ่ะ
มึงเนี่ยไม่น่ายางแตกเลยมึงหาย กูต้องหาแพ้ให้ได้
โอ้โหแม่ง
ยืนนั่งเลยพี่นั่ง
เห็นมาตกใจเลย
นั่งบนถังนะคะ นั่นแหละค่ะบนผ้าใบฟ้าขาวนั่งได้
ผ้าใบฟ้าขาวนั่งเลย
เอาละวันนี้พอรอบเดียวพอวันนี้เออพอพอ
จอดตรงร้านกาแฟด้านซ้าย
เอาไว้ใช้เลยค่ะ
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟ
ตรงด่าน
ขอบคุณครับ
เลยด่านไปนิดเดียว
พอพอรอบเดียวพอ
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
มีอะไรสำรวจตัวเองด้วย
อยู่นะ
ขาเขอเป็นไรเปล่า
โทรศัพท์โทรศัพท์ไปแล้ว
เออบอก
เดี๋ยวลงไปแล้วเลิกเลย
เออเออเออ ขาเขอเป็นไรเปล่า
ไม่เป็นไรคนไม่เป็นอะไร
คนโอเค
ใจหายอ่ะเกือบเบรกไม่ได้เลยตกใจ
คนสบายดี ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวเจอกันข้างล่างเดี๋ยวเจอกันข้างล่าง
ตามมาจะถ่ายคลิปให้
ไปเลยไปเลย
เบรกไม่ได้เนี่ยเบรกไม่ได้แต่อย่าอย่าให้มีว่าเบรกไม่ได้
เร็ว
บอกว่าให้เร็วให้ช้าให้ช้าลงช้า
คนสบายดี ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวเจอกันข้างล่าง
โอเค ตามมาจะถ่ายคลิปให้
สิบเอ็ดโมงสิบสองนาทีค่ะ กับการลงมา จาก เขาใหญ่
ใช้จานใหญ่เฟืองเล็กสุดอะลองคิดดูดิ ลงมาความเร็วเท่าไหร่อ่ะ
จานใหญ่
หำหายไปแล้ว
ไม่มีครับ
หำน้อยหำนี่แขน
นี่
ไปเอ็กซเรย์ไหม
มึงจะเอ็กซเรย์อะไร แขนนิดเดียว
หัวเหรอ
กูกะจะนอนหญ้าสักหน่อยมีก้อนหินไม่ขวางข้างหน้า
มึงถ้ามึงอยากเปลี่ยนเฟรมเนี่ยบอกเพื่อนหรือเมียดีๆ เข้าใจไหม
หัวเหไม่มี
มันหลาย ทีแล้วไง
หมวกหมึกไม่ได้กระแทกใช่ปะ
บอกเมียยัง
อย่างดิ
แล้วให้ไง
เป็นอะไรอ่ะ ไม่ได้เป็นอะไร
เรียกขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญเอ้ย
เสื้อแล้วข้างในข้างในตัว
กูต้องการสิ่งนี้แหละ
ข้างในตัวมีอะไรบ้างวะมีอะไรเจ็บบ้างวะกระแทก
ไม่มี
หำหายไปบ้างไหมไม่กล้อง
ไอ้กูเสียวเวฟเลย
หำหายไปแล้ว
ไม่มีครับ
หำน้อยหำหมดนี่แขน
นี่อ่ะ
ไปเอ็กซเรย์ไหม
มึงจะเอ็กซเรย์อะไร แขนนิดเดียว
หัวเหรอ
กูกะจะนอนหญ้าสักหน่อยมีก้อนหินไม่ขวางข้างหน้า
มึงถ้ามึงอยากเปลี่ยนเฟรมเนี่ยบอกเพื่อนหรือเมียดีๆ เข้าใจไหม
มันหลายทีแล้วไง
หมวกหมึกไม่ได้กระแทกอยู่
หมวกกระแทก
ให้ไงให้ดูที่บ้าน
นึกว่าใครว่าจะได้เปิดกล้องดู
โอ้โหแม่งถ้ามีกล้องนี่ทะลุ
ไอ้พงปั่น
ไอ้นี่นี่เป็นดูแล้วนั่งพิจารณาแล้ว อันนี้ผ่า
มันไอ้นี่นะ
อืมอันนี้ผ่ามาเลย
มันงัดไง
ไม่ผมจะเอาครีมมาตัดสายไงแยกเป็นสองชิ้นอ่ะ
ไอ้โอ้โบบอกซ่อมได้
ตอนมีทาง
มันจะอาบไหมล่ะจะได้สบายตัว
อาบเถอะห้องน้ำสบายไหนๆก็ไหนๆแล้วทำไมไปกันแล้วอ่ะว่าจะขับ service กินนี่กูต้องการมากเลยตอนนี้
กลับกลับบ้านไปจะจะเมาจะเมาเข้าบ้านอีแผน
ตอนนี้ขี้แตกอยู่ในห้องน้ำเนี่ยมัน
เอาจริงเหรอ
ขี้แตก
ไม่ต้องบอกมันทำเสื้อสีส้มออกมาให้กูแล้วนะ
มึงบอกว่าทุกทีเวลาไปไหนจะชอบถามว่าตีมอะไรครับ
เดี๋ยวรอบนี้เสียงไม่ถามอีก
เมื่อเช้าเขาก็ถามว่าใส่เสื้อสีอะไร
เสื้อสีส้ม
ฟาดคอฟาดคอ
เสื้อสีส้ม
ถือว่าเบา
มัน
อืมถือว่าไม่เป็นไม่หักไม่อะไรก็โอเค แต่ก็กินยาปกติพอลงมาเห็นที่โอ้กูกะว่ามันเป็นมึงแน่นอนแต่มึงยังยืนได้ไง
ตังค์ปะอาบน้ำอ่ะ
เจ็ดสิบ
มึงจะเท่ไปไหนเนี่ย ตอนจบเนี่ย ไม่มีใครถ่าย
เมื่อกี้มากิ้งเมื่อกี้มากิ้งตอนนี้
มากิ้งตรงนี้
ก่อนจะกิ้งพี่ต้องกิ้งมาก่อน แหมไม่เข้า
ไตเติ้ลไตเติ้ลนิดนึงอ๋อมันเห็นตะไคร่ใช่ไหม
หลายบาทนะเนี่ย
ใส่เกียร์เลยนะ
เสียดาย
แตกบนแตกล่างเลยเหรอผม
ผมเราต่อ
อ่ะอ่ะล้อเดียวล้อเดียวอ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โดนคาร์บอนตำไข่
ไอ้ตรงนี้ไม่มีคาร์บอน
ใครเคยหำมันหดไปหมดแล้ว มันเป็นแผนค่ะพี่เขาจะไปขอเมีย
เขาอยากได้เฟรมใหม่
ใช่ คนไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว
ครับเนี่ย
ใช่
ยัดได้ทั้งเนี้ยแหละ
อืม
เนี่ยแทงเข้าไปมุม
หน้าเอ้ยไม่เจ็บก็ดีแล้ว
ใช่ เห็นยังยืนโมอยู่ได้ ตอนแรกก็เป็นห่วงอยู่
ใช่ครับดีแล้วครับไม่เป็นไร
ค่ะ
ใช่ฮะ
อ้าวโอ้โหแม่ง ปิดนิด
ระวังคาร์บอนเอาเอาฝั่งโน้น เอาล้อมาทางนี้
อันไหนไม่ใช่ก็ถอดทิ้งไปนี่ทิ้งขยะไปโอ้ พี่แจ็คถอดไม้ให้หนูด้วยลืม
เออไม่ต้องแล้วโป
อ๋อลืมว่ามันติดล้อ
แจ็คอยู่ถอดล้อสองล้อใส่ข้างหลังได้
ได้ แงนแงนเฟรมเฟรมต่อไปยี่ห้ออะไรดีคะ เฟรมต่อไปยี่ห้ออะไรดีคะที่ดูไว้
เอส แอล เจ็ด
ว้า ก่อนจะนิ่งพี่น้องกิ้งมาก่อน
ถูก
นี่คือท่าทองสาว
ดูทรงแล้วก็น่าดูทรงแล้วน่าจะได้แถว
แจ็ค
แถวบ้านเอื้อ
ไม่แจ็คบอกว่ากูไม่ผิดหวังเลยที่มากับพวกมึงแจ็ค กล่าวดิ
เขายังขวัญขวัญขวัญเขายังดีอยู่
ขาขึ้นขาขึ้นเป็นห่วงไอ้พงขาลงเป็นห่วงไอ้โอ นี่ครับอ่าตัวแทนลงมาแล้วเป็นไรครับ
แตกครับผม
ยางแตกครับอ่านี่ครับ
จะชวนกูมาปั่นอยู่
แจ็คบอกว่าแม่งกูทำเซอร์ไพรส์ได้คอนเทนต์เลยโอ้โหเป็นไงครับเป็นตำนานซอยห้านะครับ
ไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวจะปั่นต่อ
แปดเดือนสิบ อ้าวอะไรกันเนี่ยรถบ้านนี้เขายังทะเลาะกันอยู่เลย ตกลงยังไงครับ ปัดเหรอครับ
รีบปล่อยเลยรีบปล่อยลงเลย
เรามีสูบใหญ่ไม่ต้องห่วงน้ำก็เสร็จแล้วค่ะ ไปเรียกขวัญและกำลังใจกินข้าวเที่ยงกันครับผม ลุย ประสบการณ์ใหม่ ไม่เคยมาแล้วมีอุบัติเหตุเหมือนกันค่ะเราก็จะได้ไม่ประมาทกันนะ ต้องระวังให้มากกว่านี้ เช่นกันขึ้นลง ถือว่าเป็นประสบการณ์ค่ะ
ถ้าไม่มีผมนี่พวกคุณนี่ปั่นตากแดดอีกแล้วเนี่ย
ตากแดดกระสน
ต้องอีกร้อยยี่สิบโลได้มาแค่ห้าสิบโลเนี้ย
ไอ้ผมไม่ได้ขึ้นกับคุณนะรอบสองอ่ะ
อยากอยู่เป็นเพื่อนก็ไม่บอก <laughs> อยากอยู่เป็นเพื่อนก็บอกโอไอ้พงดีๆก็ได้โอ
ใช่ไหม
เออปาปาปาตามกันมา ส่งกด เรียกขวัญเรียกขวัญทำพิธีการเรียกขวัญอยู่ตอนนี้อ้าวพวกเรา เรียกขวัญให้โอหน่อย
ปลอดภัยปลอดภัยครับ
ชัยโยเย่
แจ็คนี่หน้าถอดสีเลยเบรก หันรถกลับมา
ได้เห็นเงี้ย เสียวอ่ะ
มันเป็นนักสู้ที่ดูของแคล้วปาดเปรียวและไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่งมันมีรถเครื่องที่คอยวิ่งแซง ทุกคัน มีในจังหวะหนึ่งไอ้แดงปัทวาจากับไอ้เขียวเรื่องผู้หญิงจึงต้องดวลว่าใครของจริง